สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูยอดฮิตประจำค่ายลูกเสือเนตรนารีกันนะคะ แล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตตอนที่เรียนมหาลัยด้วยค่ะ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกเร็ว และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องเปิดเตาให้วุ่นวายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมายำปลากระป๋องกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะแยกตัวเนื้อปลากระป๋องออกจากตัวซอสก่อนนะคะ อันนี้บางทีเพื่อนๆอาจจะมีสูตรของตัวเองแล้วก็ทำกินเป็นประจำง่ายๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรของอีฟก็คือจะชอบแยกเนื้อปลากระป๋องออกจากตัวซอสค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรากินไม่หมดนะคะ เราสามารถเอาเนื้อปลากระป๋องนะคะ ไปทำเมนูอย่างอื่นได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซอสกันนะคะ ก็จะมีพริกแดง พริกเขียวซอยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นพริกแห้ง พริกป่นก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ ความเปรี้ยวขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเช่นกันนะคะ แล้วก็ผงชูค่ะ แล้วแต่ชอบเช่นกันค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือนะคะยำปลากระป๋องจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพื่อนๆ จะเป็นเกลือนะคะ มันจะอร่อยกว่า อันนี้ confirm ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักนะคะ ก็จะมีตะไคร้หั่นซอยนะคะ แล้วก็จะเป็นหอมแดงนะคะ แล้วก็ใบหอมซอยตามด้วยผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าจะเป็นผักชีธรรมดาบ้านเราก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็อาจจะตักชิมก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเช็ครสชาติเนาะว่ามันถูกใจหรือเปล่านะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปราดที่ตัวปลากระป๋องเมื่อกี้เลยค่ะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรง่ายๆ แล้วก็บางทีอาจจะมีเป็นฝนตกออกจากบ้านไม่ได้นะคะ กินแบบนี้มันก็ง่าย แล้วก็เร็วไม่ต้องจุดเตาให้วุ่นวายนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ อีฟจะกลับไปแน่นอนนะคะ ภายใน สองสาม วันนะคะ มันก็จะต้องใช้เวลาในการดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ